เอาตองเป็นยังไงโอ้โห
เฮ้ย
โอ้ไม่เจอนาน
โห
สบายดีไหมเนี่ย โอ้โห ดูดูดูไม่ได้เจอนาน ไปสักมาเหรอสักหัวใจที่หน้ามาเหรอ สุดยอดเลยล็อกมาก
ณิชาอยู่กับตอตอ
อ้าวใครอ่ะ
เป็นยังไงอะอยู่ไหนอะ
อยู่เนี่ยอยู่อยู่บ้านอยู่บ้านนี่อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่บ้านเหมือนกัน
อยู่บ้านเหมือนกัน
เอาเหรอ สบายดีกันนะ
สบายดีสุด
คือ
ล่าสุดคือเสียงตีกันแล้วนะ
นี่เป็นเป็นภาพที่น่ารักมากนะครับสำหรับภาพสามคนนี้นะครับ อืมคนหนึ่งก็เป็น หญิงสาวจากเชียงใหม่นะครับอีกคนหนึ่งก็เป็นผู้จัดการ ที่แสนจะใจร้อนของผม ส่วนอีกคนหนึ่ง เคยเป็นน้องสาวผม
ๆอ้าว
นะครับเคยเป็นน้องสาวผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ ไปแล้วไปแล้วนะครับ
ตอนนี้กลายเป็นเพื่อนบ้าน
เออครับเจอกันข้างนอกก็แค่ทักทายกันแค่ยกมือครับผมยกมือทักทายกัน เป็นยังไงบ้างครับณิชามีอะไรอยากจะคุยกับแฟนๆไหม
ก็สวัสดีทุกคนค่ะ เอ่อ เอ่อ Happy Birthday พี่โน่นะคะ
ทำเค้กให้ผมยากไหมครับเล่าให้ฟังหน่อยครับเค้กที่ใช้เวลากี่วัน
ใช้เวลา ฮะ
เออสัญญาณสัญญาณ
ฮะ
คือมันเป็นเพราะว่าเราอะเข้าชนกัน
สัญญาณ
เออใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงค่ะ
โอ้ผมว่าสัญญาณมันชนกันมากเลยต้องขอบคุณณิชามากนะ ที่สละเวลามา
เออ Happy Birthday นะ
อยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมสวยจัง บ้านใครทำไมสวยจัง
อ้าว ไม่ชมน้อง
ไม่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 ได้หมายถึงคนครับหมายถึงบ้าน แหมยิ้มเหมือนกับยิ้มเหมือนผมชมอ่ะคุณเข้าใจอะไรผิดเปล่าครับฮะ คุณชายกระตอง
เกินไปนะ
สัญญาณชนกันเดี๋ยวผมออกไปนอกบ้าน
ไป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 
เดี๋ยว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 ผมคุยนอกหน้าบ้านสัญญาณจะได้ไม่ชนกัน
ไปอยู่เป็นเพื่อนเที่ยวเงินหน่อย
เฮ้ยเหมือนกับมีคุณอยู่ในในบ้านผมเลยอะ
เฮ้ย
ภาพเนี้ย
ค้นๆนะเนี่ย
เฮ้ยุ
หลังอ่ะ
เฮ้ยมันไฮเทคมากเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไอทีมันมีแบบทะลุมิติมาถึงกันแล้ววะ
โอ้ my god
เฮ้ย นี่สุดว่ะ
โอ้ my god
ยอดนะครับอันนี้จริงๆนี่เป็นเป็นภาพสามมิตินะครับ
แบบ เฮ้ยเลิกเฮ้ยเราแบบเฮ้ย
ที่เรา เฮ้ย เฮ้ย นี่ตายเถอะ
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไปได้ไง
นี่ผมจับจับพลิกจับโอ้จับกันไม่ได้นะครับ
จับนะ
จับกันไม่ได้โอ้ อ๋อมันเป็นภาพสามมิติ
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวนี้มันมันมีระดับนี้แล้วนะครับคือโลก
เออ
โลกมันทันสมัยมากอย่าไปไกลหน่อยชนกันสัญญาณ
ไม่ชอบปิดเสียงแล้ว
โอเคครับ โหวุ่นวายมากนะครับ
ไล่เขาออกจากบ้านไปนะไล่เขาออกจากบ้านไป เก้าพันคน ตอนผู้นั่งพูดอยู่หน้าจอตอนแรกสามพันเอง
คิดถึงทุกคนมากนะครับ
แล้วเราดูคอมเมนต์ไม่
เออ
เดี๋ยว
ได้
เดี๋ยวอะไรนะโตโน่
ก็นี่ไงคอมเมนต์ล่าสุดเนี่ยคอมเมนต์ล่าสุดถ้าเกิด
ก็ มี มีอะไรที่อยากจะทักทายแฟนๆเอออวยพรอวยพรวันเกิดได้ไหม
อวยไปแล้วเมื่อกี้นี้
อืมไม่อวย ไม่อวย
ตอนนี้คุณณิชามีมีแบบผลงานอะไรอยู่บ้างไหมครับวันนี้ไปทำอะไรมา
เออวันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ไปทำอะไรมาค่ะ แค่แบบงานเล็กๆน้อยๆเฉย
โอเคครับนี่ผมอยู่หน้าบ้านผมนะเนี่ย
ๆอ๋อนี่อยู่ใน
ไฟส่องสว่างสวยงาม
อยู่ในบ้าน
เกิด
อุ้ยนี่นี่ณิชาดูบอลเอ่อสเปอร์
อ๋อ
สองศูนย์
คุณกำลังพูดถึงทีม อะไรนะ อะไรนะสองศูนย์นะครับ สองศูนย์
ล้อเล่นล้อเล่น
เอ้า
ไปออกไป
เป็นคนที่ เขี้ยว
เดือจัง
โดนหลอกว่ะ ครับก็วันนี้ดีใจมากขอบคุณมากนะต้องที่แบบ
อืม
มางานวันเกิดจัดซะยิ่งใหญ่เลย
นี่คืองานวันเกิด แล้ว
ใช่ใช่ใช่นะครับ ก็ ขอบคุณ
ที่
คุณขี้กระตึกมากนะครับที่มา ในวันนี้ดูแลสุขภาพด้วย นะครับ ก่อนที่จะกลับไปพร้อมกับครอบครัว เค้กอร่อยมากต้องโตโน่กินตอนตอนสายๆแล้ว ขอบคุณมากที่ตั้งใจทำเค้กมาให้นะครับถึงแม้ว่าน่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นฝีมือของแม่ยุ้ย
อ้าว ณิชาเป็นคนทำ
พี่ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
คายออกมาเลยนะ
โอเคครับโอเคซันกระต๋องเดี๋ยวโตโน่ไปคุยกับแฟนๆต่อก่อน
โอเค ได้ได้ณิชาก็ขอแบบนั่งเล่นในบ้านก่อนนะ
ได้ได้ได้ฝากเชียร์สเปอร์ด้วยครับ
โอเคเดี๋ยวคะแนนขึ้นแล้วบอก
โอเคครับบ๊ายบายครับณิชา
ออกไง
ออกไม่เป็นกันอีกแล้ว
ออกออกแล้ว